ไข่หวาน
สลัดไข่หวานนะคะ
นี่สลัดไข่หวานนะคะ ชิมหน่อยค่ะขอช้อนหน่อยค่ะ
นะคะเดี๋ยวหาบ่วงให้ก่อน อันนี้บอกแม่
อยากกินอันนี้แต่ตอนมา
ป้าดกกขา ค่ะ
กับแก้มก็มีนะใครอยากกินข้าวข้าวก็มี
นี่นี่มีไก่ ไก่เขย่าด้วยนะคะ
ไก่ข้าว
ไก่ยังเกาะเขาเอินไก่
เออเนี่ยไก่ ข้าวแม่คือส้ม อิ่มแล้วทางนี้กินข้าวเหนียวปั้นหนึ่งกับไก่
ทำไมมันเตี้ยจังนะ
สีส้มปะ
บาวโจนะคะ มือหนึ่งค่ะ แมนบอกว่า
มือหนึ่งเรื่องอะไร
เพื่อนขอเงินหน่อย
ตังอะไรก็ได้ขายตังเนาะ
บอกมา เอาพอไปซื้ออะไร
มาเอาค่ะลูก แม่ให้ห้าบาทแม่บอก
ซื้ออย่างอีก
เอา
แกะลูกชิ้นลงถังให้แม่หน่อย เอาโซดาไหม่พ่อด้วย
คือพอกินเหล้าก็กินมาแย่งเบียร์เหรอ สูงสูง ไม่เห็น
ดูนิ้วมันจะเมื่อยดู
มึงเด้อมึงแน่พอออกข่อย
ใส่อะไร
เอาถุงมาบ่ใหญ่ดี
พอออกแล้วได้กระป๋องเบียร์เด้อคุณ
เบิ้งคนเขาไปเบิ้ง มาถุงเปล่ามาใส่กระดูก
มาขายของอยู่นี่นะเขาแข่งกีฬา นี่นี่นี่ เรียกเหรียญก็มี
เอ้า ไหนวะ
อ่านั่งเหรียญ อืมอร่อยมาก
ใช่เราบอก เอาคือข้าจะปั่นเขาอยู่
ใช่แล้ว
เขาจะไปแล้ว
เอาข้าวใส่ไหมพี่เจ๋อ เรียบเด้
เพื่อนขอเงินหน่อย
ตังอะไรก็ได้ขายตัง
บอกมา
เนาะ
เอาพอไปซื้ออะไร
มาเอาค่ะลูก แม่ให้ห้าบาทแม่บอก
ซื้ออย่างอีก
เวลาสิงสิง
เอาจิ๊บว่ามือหนึ่งเนาะเรื่องอะไร
ถุงกระดูกนะถุงกระดูกนะ
สิงระยองมึงเนี่ย
ถุงกระดูกนะ
สิงระยองมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเพลงอะไรคะ
พ่อเหรอเด้อจ้ะพี่น้อง
เมื่อเลยมันนะ
ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะพ่อละไล่
เอากีบหอยเซลเนี่ยเอาให้มันครบ เอาหนุ่ม หนุ่ม
ตะเกียบตะเกียบ
อ้าว ไป
ไม่ข้าวแต่ว่าข้าวซูชินะมัน
ก็แล้ว
แล้วนะบ่
มันหมักแล้ว
แน่จบไม่ได้มานั่ง
ไปก็ได้ฝนตกด้วยไง
ขวดมันผสมแบบวันนั้น
เดี๋ยวไปเอาค่ะ ลูกมาเอาเลย นี่มากินไก่นัวนัว
เค็ม
ดีพี่ไม่เปลือง
เสมอน่ะ
ถึงนะจุกหนึ่งปี
เดี๋ยวชิมกันอีก ส่วนหนึ่งสิเป็นเต๊ะกีฬาสีวันนี้สิเป็นบอลลีกค่ะแบบไม่ได้ ขอบคุณค่ะ แม่ค้าใจดีนะคะร้านนี้
เอามาแต่ผมไม่โจ๊กเหมือนวะแบบนี้แหละ
ไม่หรอกเบียร์มันหมดแล้ว ซื้อน้ำซื้อน้ำแถมน้ำแข็ง
รอบหน้าฝากได้ไหม
อะไรนะแล้วแต่
เอาห้าบาท
คนเรากลับแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวสั่งให้ อร่อยมาก
เป็นจะสั่งเลยนะ
บ๊ายบาย
แม่โอ้ยทำไมเก่งจังเลย
น่ารักจังเลย
อืม
อุ้ย
แบบนัว
จุ๊บ ครับเก่งมากเลย
ครับโอ้ยเป็นจะสั่งเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้ ขอบคุณค่ะถ้าฝากขายได้ไหม
เอามาแม่ วันนี้ได้ขายดีนะ
อืม ไม่ได้มาทำงาน เบิ่งแล้วเนาะ
ขายแล้วสกอร์นะ มองมองไม่เห็น
เราจะไออินสินค้า
ดีกว่าไม่ตั้งไว้อยู่เด้อ
จะเออจะหมดแล้วนะเรา
อย่าดมนะ
เนี่ยเอาเน็ต
เป็นซิป
ใส่
ไปใช้เนาะ ขายของก็ได้
อืม
มาเอาน้องเฟิร์นน้องล่ะ น้องนอนหรือยัง อืมแซ่บเนาะ เอาสี่สิบได้ไหมคะ
เขาสั่งเป็นร้อย
มี
นี่อยู่เดี๋ยวหัวยงเยงยงเยง
ก็ต้องมีอยู่แล้วสิ
ไม่มีนั่นไง เอ้ยไม่ใช่
มีเงินสี่สิบบาท
อันนี้ตังค์ไม่เอาบอกเอาไปซื้ออะไร
พี่เสือเนี่ยลูก
เอาเอาเอามือจับ
พี่ไก่เอาไปส่งมันหอก
คือดีแต่ว่า
ให้ผู้ให้ผสม
โอ้อันนี้จะใช้มือหยุบอ๋อนี่มันหยุบไม่ได้
ทุกวันนี้
น้องบอก
ได้นี่
ทุกวันนี้คอนเทนต์ใส่สิ้นเนาะ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากตักกะตักเด้อ
สามอยู่เศร้า
อันนี้นี่แซ่บ
น้ำนะจ๊ะ จะเขียนบบุ
ให้กำลังใจใคร
จักคือกัน ดูสาหเรื่อง
บ้านซูชินอกรอบ
กินกินไก่ทอดกับข้าวเหนียว
นี่ไง
สรุปว่าไม่เหลือสักชิ้นเลยใช่ไหม
อ่าไม่มีของใครเข้มของใครจางเนาะ
คนลีนแล้วมันบ่ไหวเอาบางๆแหน่เอาหนาๆแหน่ทางไปให้
รอบๆค่ะ รอบๆ
แนนอยู่นะ ทอดแถวก็มีคะแนนหรอก
ลิงล่ม
เขาแจกคะแนนตั้งที่หนึ่งร้อยไง ถ้าเกิดว่าน่าจะต่ำกว่าเท่าไหร่
มาเฮ้ย
บีบขายดีเนาะ
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวจ้า
หมดแล้วเหลือแต่ข้าวขายดีเนาะ
อยู่ข้างนอกจ้ามันก็เลยบ่ได้บ่ได้เข้าไปเบิ่งน้องเขาผมเขาเตะบอล ให้กำลังใจข้างซ้ายลูกผู้บ่าวแอบถ่ายลูก
นี่คีบหอยเชลล์ยำคีบหอยเชลล์
ย ยำหอยเชลล์เหรอคะ <laughs> กินอย่างเดียว ข้างสนาม
เออเก่งมากเลย
สหเรืองนะคะข้างสนาม
เป็นรถอยู่นี่
กินกินอยู่
เขามีสนามออกกำลังกายสนาม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอยู่นี่
อยู่แต่มันห้าแถวอันนี้นะ
เบิ่งเด้อจ้าเตะบอลวันนี้มีแข่งกีฬา
ยำสลาย มาเด้อมาเด้อ
กีฬาลีกโรงน้ำตาลสหเรืองนะคะ ลูกมาเอาสิแม่บอกมาเอา ที่บ้านไม่มีน้ำหรอคะแม่บอก
น้ำในตู้ไงเปิดเอาเลย
น้ำในตู้ไงคะ
สีส้มปะ
บาวโจนะคะ มือหนึ่งค่ะ แมนบอกว่า
มือหนึ่งเรื่องอะไร
หัวข่อยจักไปใส่ ฮัลโหล
เฮ้ยมาใกล้หลาย โอ้ยเดินมา
เหมือนอ่ะ
ถึงนะจุกหนึ่งปี
เดี๋ยวชิมกันอีก ช่วงหนึ่งสิเป็นเตะกีฬาสีวันนี้สิเป็นบอลลีกค่ะแบบโตแล้ว มันมีธง
ยังนี่
ชงเลย
ของใครนี่
เก็บลูกชิ้นให้แม่หน่อย ชงกินเลยเก็บลูกชิ้นให้
ของละบ่ได้มาดอกข่อยก็แบบ อันนี้ก็ คือค่ะ
เบอร์สามสีว่าจะใช้มาเลยนะ เจ็บ
ได้ทำได้ฮุบเอา
ซื้อเบียร์แถมน้ำแข็ง เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า หิวน้ำเหรอคะข้างสนาม
เก่งมากเลย
สหเรืองนะคะ ข้างสนาม เขามีสนามออกกำลังกายสนาม
เปิดให้แล้ว
บาวโจนะคะ มือหนึ่งค่ะ แมนบอกว่า สาวมาลำด้วยเนี่ย
มาด้วยจ้ากินเบียร์ไปน้ำดมยาไปนะ
เบาได้เบา นะคะอย่าพาไปไหน
ได้ทำได้ฮุบเอา
ซื้อเบียร์แถมน้ำแข็ง เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า หิวน้ำเหรอคะบ่ได้มาดอกข่อยก็แบบ อันนี้ก็ คือค่ะ
เบอร์สามสีว่าจะใช้มาเลยนะ เจ็บ
โซดา
โซดาใส่อะไร
บ่บ่กินนะบ่กินนะบ่กินนะพอแล้ว
เกิดได้พี่แต่น้องมากิน
ทักเอิญมันหยังเขาบอกมาเด้อจ้า
มากินเนาะ เนี่ยไก่
ไม่มีของใครเข้มของใครจาง
คนลีนแล้วมันบ่ไหวเอาบางๆแหน่เอาหนาๆแหน่ทางไปให้
รอบๆค่ะรอบๆเอาบอ
เลยที่ได้นะ
อ๋อค่ะ นัวนัวค่ะ เอา
เก็บลูกชิ้นลงถังให้แม่หน่อย เอาโซดาไม่พอ
ต้องกินมากอย่างเบียร์เหรอ
กินอะไร
เนี่ย กินเลยจบเลย
มื่อนี้บไดอยู่ในบ้านนะจ๊ะอยู่ข้างนอก
รู้วันนั้น
ถ่ายรูปผู้บ่าวแอบถ่ายรูป
นี่คีบหอยเชลล์ยำคีบหอยเชล
ยำยำหอยเชลล์เหรอคะ กินอย่างเดียว
ด่าปาก
ค่ะพี่นม
ยังเบียร์นั่น
ฮะ
ยังเบียร์
แบบ เพิ่งเคยกิน
ได้ทำได้ฮุบเอา
ซื้อเบียร์แถมน้ำแข็ง เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า หิวน้ำเหรอคะ
น้ำแข็งตักเอาเลยนะน้ำแข็งน่ะ
บุ้ยซื้อเบียร์แถมน้ำแข็ง
ว่าแม่
บุฟเฟ่ค่ะ
ตักเองล้วน
จบเอาเลย
เดี๋ยวบุฟเฟ่
ก็จบ
เพื่อนขอเงินหน่อย
บอกมาเอา
มาเอาค่ะลูก แม่ให้ห้าบาทแม่บอก
ซื้ออย่างอีก
มานะคะ
อุ้ยจะมาเหลือ
แม่จ๋าเพื่อน มาเชียร์บอลค่ะ สวัสดีค่ะน้องมิวนะคะ
สวัสดี
โซดากัน
โซดาใส่อะไร
บ่บ่กินนะบ่กินนะบ่กินนะพอแล้ว
เห็นไหมเอามาตั้งก็ได้ขายเห็นไหม
น้ำชาเย็นแห้ง ลูกมาเอาสิแม่บอกมาเอา ที่บ้านไม่มีน้ำหรอคะแม่บอก
น้ำในตู้ไงเปิดเอาเลย
น้ำในตู้ไงคะลูกนะคะเรื่อง
บ้านซูชินอกรอบ
กินกินไก่ทอดกับข้าวเหนียว
สรุปว่าไม่เหลือสักชิ้นเลยใช่ไหม
แม่ซูชิ อิ่มแล้วทางนี้กินข้าวเหนียวปั้นหนึ่งกับไก่
ทำไมมันเตี้ยจังนะ
เอาเพลงอะไรคะ
พ่อเหรอเด้อจ้ะพี่น้อง
เออของกลม
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะพ่อละไร
เขาเรียกอะไรนะ สลัดไข่หวานนะคะ
นี่สลัดไข่หวานนะคะชิมหน่อยค่ะขอชิมหน่อยค่ะ
นะคะเดี๋ยวหาบ่วงให้ก่อน
ขอเงินหน่อย